เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปสั้นๆนะครับที่จะพามาทัวร์ดูตัวของอีเวนต์ Riot X Arcane นะครับก่อนอื่นนะครับก็เข้ามาที่ตัวของหน้าเว็บไซต์ Riot X Arcane ที่ผมแปะลิงก์ให้ตรง description ด้านล่างเลยนะฮะเราก็ต้องล็อกอินกันก่อนใช้ ID ของคุณผู้ชมที่ใช้เล่นหลักๆอยู่ของในแต่ละเกมได้เลยนะครับแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะฮะ นวัตกรรมพลังที่กล้าแกร่งอันหยั่งลึกพลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งจักรวาลคือผมก็ไม่รู้นะว่าไส้ในมันเป็นยังไงนะครับเรามาดื่มด่ำไปด้วยกันนะฮะมีแสงสว่างว่าประกายขึ้นมานะครับรู้สึกความเวิ้งว้างไม่สิ้นสุดและจากนั้นก็ เกิดจากการพุ่งผ่านของพลังงานเวทมนต์อีกครั้งโดยครั้งนี้มีโครงสร้างเป็นตัวส่งสัญญาณนั่นหมายความว่าที่ข้าจะบอกก็คือไอ้เจ้าตรงนั้นน่ะเจ้าเป็นใครเอ้า เราเล่นตามบทไหมตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนกันใจเย็นเจ้าเด็กน้อยข้ารู้ว่านี่มันอาจจะน่าตกใจสักนิดหน่อยข้าไม่รู้ว่าจะบอกยังไงเนี่ย คือเจ้าถูกพามาที่นี่โดยเวทมนต์นะน่ะนี่แบบว่าเจ้าไม่ใช่คนแรกที่ถูกพามาที่นี่มันมีพลังงานเวทมนต์บางอย่างที่กำลังตั้งใจนำโลกของพวกเรามารวมกันจะบอกว่าฉันติดอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอไม่ต้องกังวลไปเรากำลังพยายามแก้ไขอยู่โอเคเจสฉันเชื่อมือนายอย่างที่เจ้าเห็นตอนนี้เราสร้างเครื่องจักรที่สามารถตรวจวัดความผิดปกติในพลังเวทมนต์อันนี้คือเหมือนจำลองว่าเราเนี่ยถูกพาตัวมาโดยประตูมิติในเมืองพิโทเวอร์นะครับที่เป็นโซน ห้องวิจัยของไฮเมดิงเจอร์นะครับมี quest อยู่ขวาบนครับคุยกับไฮเมดิงเจอร์อ่ะ อย่าเพิ่งย่ามใจไปพ่อหนุ่มน้อยต้องให้ข้าเตือนเจ้าอีกครั้งไหมว่าเวทมนต์นี่มันแตกต่างคนละขั้วไปจากเวทมนต์ของเรานักอ่ะเวทมนต์นี่มันอันตรายบางทีเราน่าจะทิ้งเรื่องถกเถียงทางวิชาการไว้สำหรับทีหลังอ่ะเหมือนทุกทีแล้วนะวิกเตอร์เจ้ายังคงเป็นคนที่ดึงสติได้ทุกคนวิกเตอร์เอ้า ผมเพิ่งเห็นว่านี่คือวิกเตอร์เว้ยคือวิกเตอร์ที่เราเห็นประจำอ่ะมันเป็นเครื่องจักรไงมันเป็นไซบอร์กไปแล้วอันนี้คือเป็นวิกเตอร์ตอนที่เป็นคนคือเจสกับวิกเตอร์เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับในซีรีส์ Arcane อ่ะเราก็น่าจะได้เห็นวิกเตอร์กับเจสที่เป็นเพื่อนกันอยู่เราได้ทำการแทนที่แกนหลักด้วยอุปกรณ์ Hextech ฉบับปรับปรุงเป็นเหมือนกับแบบว่ามันคือวิธีในการใช้งานเวทมนต์อย่างปลอดภัยผ่านเทคโนโลยีนะประเด็นก็คือสิ่งนี้จะทำให้เราสามารถเลียนแบบปรากฏการณ์ผิดปกติที่นำเจ้ามาที่นี่ได้โอ้เยี่ยมเลยที่ฉันต้องทำก็แค่ไปแตะเครื่องจักรที่กักเก็บเวทมนต์ทำลายล้างก็สุดยอดแค่นั้นเองสินะไปครับเมื่อเครื่องจักรทำงานแล้วโครงสร้างจะเกิดการเปล่งแสงพร้อมนะ3 2 1มันกำลังเชื่อมต่อพ่อหนุ่มน้อยข้าคิดว่าเราทำสำเร็จแล้วเราท่ามกลางแสงสว่างวาบที่ออกมาจากอุปกรณ์ของไฮเมดิงเจอร์คุณสังเกตเห็นเขาโครงลางๆของใครสักคนที่เข้ามาในห้องวิจัยเจ้าตรงนั้นทำอะไรน่ะไม่นะออกไปจากตรงนั้นซะใครกัน ชัดเลย ชัดขนาดนี้ยังปริศนาอีกเลย ดูที่นี่สิพวกคนข้างบนอย่างพวกเจ้าก็เอาแต่ประดิษฐ์ประดิษฐ์แล้วก็ประดิษฐ์นี่เจ้าเตรียมสิ่งนี้ไว้ให้ข้าอย่างนั้นเหรอนี่ไม่ใช่วันเกิดของข้าด้วยซ้ำนะคือ จริงแน่ๆควรจะรู้ว่าไม่ปล่อยให้พวกพีทเวอร์แบบพวกเจ้าได้ครอบครองพลังเช่นนี้พวกพีทเวอร์งั้นก็หมายความว่าเจ้าเป็นคนจากเมืองด้านล่างคุณตัดสินใจที่จะทำบางสิ่งบางอย่างคุณรู้สึกถึงเวทมนต์พุ่งผ่านภายในตัวคุณเวทมนต์ที่รุนแรงแล้วควบคุมไม่ได้ใช้มันเลยละกันแต่สายไปสิเอ้า เกิดเป็นช่วงเวลาเงียบชั่วขณะจากนั้นโลกก็ปริแยกออกศาสตราจารย์เฮเมนิงเจอร์คุณเป็นอะไรหรือเปล่าพวกมันเอาเครื่องจักรไปแล้วถ้าอยู่ในมือผิดคนมันจะทำลายได้ทั้งอาณาจักรวารอแรนทั้งโลกลูนทาร่าและทุกสิ่งเราต้องหยุดเจ้าหัวขโมยนั่นก่อนที่มันใช้อุปกรณ์ของข้าในการสร้างความโกลาหลไปทั่วเจ้าจะช่วยเราไหมถ้าทำแบบนั้นเราจะได้กลับบ้านฉันเอาด้วย เอาละเราไม่เหลือเวลาให้เสียแล้วไปเริ่มกันเถอะ โอ้โห quest หนึ่งเรียกได้ว่ายาวอยู่นะฮะเพียบเลยครับ quest อันนี้ เชื่อมต่อไปทั้งสองด้านของท่อเพื่อให้พลังงานไหลเวียนได้ก่อนเวลาอาจจะหมด โอเคครับผม ก็มาดีครับ puzzle easy เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันต้องอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้โอ้ว้าวว้าวว้าวเวลาจะหมด damn it easy มี15อันเหรอ โอเค อันนี้ทางขึ้นอันนี้มาซ้ายขวาต่อลงล่างได้ไหมลงล่างและขวานี้ขึ้นมานี้ย้ายมาตรงนี้อันนี้ขึ้นแล้วก็อันนี้มาตรงนี้ต่อปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อโอเค เคลียร์ครับ อันนี้เรามีอยู่2ทางครับเราต้องไหลอย่างนี้มาตรงนี้อันนี้ท่อมาอย่างนี้เรียบร้อยอ่ะอันสุดท้าย มาครับ จบกันสักที เสร็จสิ้นกับ puzzle ทั้งหมดด้วยอันสุดท้ายนี้ ต่อซ้ายขึ้นบน ขวาหน่อยอันนี้ลงล่างลงล่างต่อมาล็อกซ้ายท่อต่ออันนี้โอเคอันนี้เคลียร์ต้องเปลี่ยนครับเปลี่ยนมาเป็นเส้นนี้แล้วงอท่อแล้วก็เป็นเรียบร้อย โอ้โหหมดครับ สกอร์ 3,460 เคลียร์ quest ครับ Hextech Hero ไหนลองเข้าไปดูที่อันนี้สิ เฮ้ยอันนี้มีมินิเกมด้วยครับ ยิงเป้าหมายให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้เหรอ ไหนเป้าหมาย อันนี้เรียกว่าโดนปะวะ FPS player อ๋อแต่ความเร็วเมาส์มันไม่ได้ดิ <laughs> โอ้โหยากจัดเลยจะยิงให้ครบทุกตัว สกอร์465
ฮันโหย ข้าพูดว่าฮันโหยข้างล่างนี่ว่าไงเพื่อนยักษ์
ชิปโคตรน่ารักก้อนหินนี่น่ารักที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา
เจ้าดูเศร้าๆนะเพื่อนยักษ์อย่าเศร้าไปเลยข้าคือชิปข้ามีของที่จะทำให้เจ้ายิ้มได้แน่นอนแต่เต้น
ชิปโยกก้อนหินมาให้คุณคุณหยิบขึ้นมามันไม่ได้น่ารักเท่าเขามันเป็นแค่ก้อนหินธรรมดาหรือเปล่า
เจ้าคือเพื่อนเพื่อนเห็นผาเหมือนกับข้าแต่ว่าเขาสามารถไปกับเจ้าได้ เพราะว่าเขาต้องกลับไปที่ภูเขา
ภูเขา
แต่อย่างน้อยเจ้าก็ยังมีเพื่อนและไม่เช่าแล้ว
เมื่อถือก้อนหินคุณรู้สึกเบาขึ้นทั้งทำลมทำจิตใจชิปก้อนหินนี่คือเวทมนต์อย่างนั้นเหรอ
นั่นคือชิปแห่งหินผารับไปสิเหมือนกับตัวข้าเหมือนกับป่าป๊าขยี้เวทมนต์ไม่ดีตลอดเวลาเลยแล้วเพื่อนก้อนนี้จะช่วยเจ้าขยี้เหมือนกัน
ป่าป๊านี่เป็นมอไฟอะเนี่ยดูนี่สิ
หินก้อนนี้คือส่วนประกอบของมอไฟ
มันเป็นภาษาอีกเศร้าที่แปลว่า
หินไม่ดี
quest สำเร็จต้องไปหาเพนกูในไหนวะอยู่นี่เหรอเขตสินสตะปะเพนกูครับเจ้าเพนกวินที่อยู่ที่โต๊ะทำงานมีเรื่องอะไรให้ประหลาดใจโอ้ว้าวน่ารักเหลือเกินทำไมหลายๆอย่างโลกนี้ถึงน่ารักไปซะทั้งหมด
ว้าเจ้ามนุษย์คำพูดของเจ้ามันช่างสวยหรูแต่ถึงเวลาที่เจ้าต้องไปได้แล้วเพราะว่าข้าเพนกูผู้นี้มีปัญหาที่จำเป็นต้องสะสาง
เดี๋ยวขอดูประแจที่ถือหน่อยได้ไหม
หาชิ้นส่วนให้เจอและบางทีข้าอาจจะให้ประแจกับเจ้า
หาวัตถุที่ซ่อนอยู่ในห้องก่อนเวลาจะหมดครับหาฟันเฟืองครับอันนี้ปะฟันเฟืองนี่ไงเอ้าโอ้โหกดไม่ติดเฉยน็อต อันนี้สปาตูล่าถ้วย ป๊อปคอร์นอันนี้ใช่ปะเอ้ยใช่หุ่นอีก2ตัวครบปะเย้ คุณวางส่วนประกอบที่หายไปบนโต๊ะทำงานที่ของเพนกุ
ว้าวเจ้ามนุษย์ไม่ใช่สิเจ้าเพื่อนมนุษย์ข้าเคยเคลือบแคลงในการใช้นิ้วเรียวๆและก้างกายที่ไม่มีขนของเจ้าแต่ข้าคิดผิดไปแม้แต่ข้าเพนกุก็ยังมีสิ่งที่ให้ต้องเรียนรู้เพิ่มอีกมากตอนนี้ข้าต้องช่วยเพื่อนมนุษย์ตอบแทนนี่สำหรับเจ้า
มันไม่ใช่ชุดเครื่องมือที่คุณตามหาแต่ประแจนี้มันส่งสัญญาณสะท้อนกลับต้องกลับไปหาไฮเบนิงเจอร์ มาตามหาเบาะแสนะฮะเราต้องตามหาเบาะแสของที่จะไปจับตัวหาหัวขโมยซึ่งก็น่าจะเป็นจริงนั่นแหละเอาตรง นี่ไงเจอแล้วฟันฉลามจากกลอันนี้แน่ๆเฮ้ย
รางวัล
นี่ครับได้แล้วได้เป็นสเปรย์ครับของเกม Valorant ฮะไอเทมนี้ก็น่าจะเข้าไปที่ตัว ID ของเราเลยนะครับก็ในส่วนของรางวัลที่ทุกคนจะได้เนี่ยครับก็จะมีตามในตัวของเว็บไซต์ที่เขาบอกเลยนะฮะตัวของ LR เราจะมี Champion Card นะครับแล้วก็ Summoner Icon อันนี้ตัวของที่เราเพิ่งได้มาเนี่ยก็เป็นของ Valorant นะครับที่เป็นสเปรย์สิ่งที่ต้องทำก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่วิ่ง quest ตามที่ผมวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยแหละฮะแล้วก็เรียกได้ว่ามี Easter egg เพียบเลยนะครับมินิเกมก็แทรกอยู่เพียบเช่นเดียวกันซึ่งสำหรับในอาทิตย์นี้เนี่ยมันก็จะเป็นธีม Under City Night นะครับก็เป็น quest ที่ต้องวิ่งวนให้เราทำแบบนี้นะฮะก็ไปเล่นแล้วก็ไปล่าของรางวัลกันดูนะครับและสำหรับใครนะฮะที่ยังไม่ได้เข้าไปดูตัวของ Arcane นะครับก็แนะนำให้ไปลองดูกันนะครับหลังจากที่ดูจบเนี่ยทุกคนก็น่าจะมีความอินในเนื้อเรื่องแล้วก็อินกับการมาเล่นอันนี้มากขึ้นไปอีกนะฮะตัวผมหลังจากที่อัดคลิปนี้เสร็จก็จะไปดูเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเกมทุกเกมของ Riot เนี่ยมีอีเวนท์ที่เกี่ยวกับ Arcane กันทุกเกมก็ลองไปแวะเล่นกันดูนะครับไม่ว่าจะเป็น LR Valorant TFT แล้วก็ LL นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ